นี่ฮะให้ดูฮะอันนี้จะเป็นห้อยจ๊อโคตรปูนะครับ ดู กรรเชียงมาแบบทะลักเน้นๆแบบนี้เลยทุกคนเราจะบอกว่าน้ำจิ้มบ๊วยที่นี่คือทีเด็ดนะฮะนี่ราดไปฉ่ำๆแบบนี้กับเนื้อปูก้อนเด้งๆดึงๆนะฮะ
ห้อยจ๊อปูมันต้องแบบนี้นะเธอเนาะไป
ทะลักจริงอ่ะ ร้อนดูฮะสะใจโอ
โอ้โห้
ย
หล่นไปแล้ว
เหมือนกิน ไปฮะห้อยจ๊อ ไส้ทะลักมันต้องแบบนี้ทะลักจริง
นี่ให้ดูกันใกล้ๆเธออันนี้จะเป็นห้อยจ๊อกั้งคือเพิ่งเคยเห็นเลยอะ
นี่นะฮะ ใส่กั้งอ่ะคือกั้งจริงๆอ่ะกั้งเป็นตัวๆชิ้นๆแบบนี้เลยเห็นไหม
ขนาดหั่นชิ้นแล้วยังเป็นกั้งตัวใหญ่อยู่เลยอะเธอ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่หนองมนชลบุรีนะทุกคนพามากินห้อยจ๊อในตำนานนี่ชื่อร้านเย็นตาโฟกั้งแม่เจริญนะจะอยู่ติดถนนหนองมนนี่เลยเนาะหาง่ายๆ
คือจริงๆร้านคุณแม่เปิดมาหลายสิบปีแล้วนะเปิดตั้งแต่ถนนเลนเดียวอะเธอ
ใช่ตรงนี้ยังเป็นดินแดงอยู่เลยสมัยก่อนอ่ะเปิดมานานมากไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในให้ดูบรรยากาศเห็นไหม ร้านนี้คือคนเยอะจริงทุกคน
จะบอกว่าห้อยจ๊อที่เนี่ยมีไส้แปลกๆด้วยนะอย่างไส้กั้งเงี้ยยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเนาะเธอเป็นที่แรกในชลบุรีเลยอะ
ใช่นี่ฮะก็จะมีเป็นปูก้อนปูอบอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือทีเด็ดนะฮะจะเป็นจ๊อปูไส้ทะลักนะครับเขาจะใส่มาเป็นกรรเชียงเน้นๆแบบนี้เลยนะครับกรรเชียงคือกรรเชียงทั้งเส้นจริงๆเนาะเธอเนาะ
ใช่ปูแบบแน่นทะลักเลยอะใช่
คุณแม่กำลังห่ออยู่เลยแม่จ๋าผมขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมจ๊ะแม่
ได้ค่ะได้
อยากไปดูตอนห่อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
โอ้โหกำลังยุ่งเลยให้ดูครับอันนี้คือกั้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับที่เขามาใส่ในห้อยจ๊อนะฮะแล้วก็จะเป็นกรรเชียงปูนะเจ้าแม่เนาะอันนี้เรามาแต่เช้านะมาเห็นตอนเขาห่อพอดีให้ดูฮะแต่ละเส้นนะครับก็จะใส่เป็นปูก้อนเน้นๆแบบนี้นะฮะห้อยจ๊อนะครับอันนี้จะเป็นห้อยจ๊อกั้งเนาะเธอเนาะ
เธอกั้งก็คือมาแบบตัวใหญ่ๆเลยอันเนี้ยอันนึงเขาใส่ประมาณ4-5 ตัวเลยนะ
ใช่ให้ดูอันนี้คือแบบเรียวๆเลยนะฮะเรามาจังหวะแบบเขากำลังห่อพอดีทุกคนวันหนึ่งแม่ใช้กั้งกับปูเยอะไหมจ๊ะแม่จ๋า
อ๋อถ้ามีออเดอร์นะว่าเนื้อปูก้อนเนี่ยประมาณ80 ถึง 100หนึ่งค่ะ
โอ้โหวันละ80 โล100โล
เออ ค่ะ
<laughs> ห่อยังไงแม่ห่อมือทุกอันเลยเหรอจ๊ะแม่
ห่อแบบนี้แต่เราตอนนี้เรามีพิมพ์เนี้ยเราไม่ต้องใช้มัดเหมือนสมัยก่อนที่แม่ทำ
อ๋อ อ๋อ
สมัยก่อนแล้วเราต้องใช้เชือกปอโอ้โหมันยุ่งยาก
ก็ง่ายขึ้นหน่อย อ๋อ
แม่เลยคิดเนี่ยเป็นคนที่คิดคนแรกเลยพิมพ์ใช่ค่ะ
อันนี้เหรอจ๊ะแม่ อ๋อ
มันจะเป็นลูกของเขาเลยค่ะเป็นร่อง
อ๋อวางพาดไปแล้วมันจะเป็นร่องๆแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
มันจะลงใช่ใช่ เวลาเราไปนึ่งใช่ไหมฮะพอสุกปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นลูกเลยแล้วเท่ากันเสมอกันทุกลูก
เป็นความรู้ใหม่ว่ะเธอ
อันนี้มันชัดเจนเลยค่ะ
นะ นี่แม่เขาห่อเสร็จแล้วก็จะเอามานึ่งอย่างนี้เนาะจ๊ะแม่เนาะอันนี้นึ่งประมาณกี่นาทีจ๊ะแม่จ๊ะ
อ๋อเต็มที่20 นาทีค่ะพอ
20 นาที
ค่ะสุกเสมอกันเลยค่ะ
โอ้โหดู
อันนี้มันเป็นตู้อบ
ร้อนว่ะเธอ
เป็นตู้อบนะคะอบไอน้ำค่ะ
ตู้ อบไอ้น้ำนะฮะนี่ให้ดูข้างในนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะอุ้ยร้อนจริงกล้อง
ค่ะ
เอาจริงแค่เปิดประตูก็คือเนี่ยไอขึ้นเต็มเลยเธอ
จะพัง อันนี้คือเป็นแบบเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะร้อนๆนะฮะนี่ดู เห็นไหมออกมาเป็นลูกแบบนี้เลยที่แม่บอกนะพอวางพาดเป็นร่องๆนั่นน่ะมันจะออกมาเป็นร่องแบบนี้เลยเนาะเธอเนาะ
ใช่
แล้วก็หั่นเป็นลูกๆๆๆๆกันเนี้ยประมาณ5ลูกเส้นหนึ่งประมาณนี้เนาะจ้ะแม่เนาะ
ค่ะ
5ลูก
เส้นห้าลูก
ร้อนๆนะฮะนี่ฮะอันนี้ที่ผมสั่งไปนะครับจะเป็นจอโคตรปูนะทุกคนโอ้โหดูเนื้อปูมาแบบบึ้มๆเลยแม่ผมขอดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่กันเชียงปูมาแบบเน้นๆแบบนี้เลยนะฮะลูกหนึ่งอันนี้80 บาทเนาะจ๊ะแม่เนาะที่ผมสั่งไปเนาะอันนี้ทอดประมาณกี่นาทีจ๊ะแม่จ๋าลูกใหญ่ๆ
ค่ะ ประมาณ5 นาทีค่ะ
5 นาที
อ๋อ
5 นาทีอดใจรอก่อน
ประมาณ 5 นาทีมันจะกรอบนอกนุ่มในลูก
กรอบนอกนุ่มในนะ
อ๋อ
เพราะของเราจะห่อแบบเนื้อหมูจะบางมากเราจะเน้นเป็นเนื้อปูก้อน
จ๊ะแม่เนาะ เนื้อปูก้อนจะเยอะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
น้ำลายสอแล้ว
อันนี้ก็คือรอ5 นาทีนะ
<laughs> น้ำลายสอแล้ว
นี่ให้ดูกันใกล้ๆเธออันนี้จะเป็นฮ่อยจ๊อกั้งคือเพิ่งเคยเห็นเลยอ่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเพิ่งเคยกินเหมือนกันนะลองดูสิ
ใช่ขอลองชิมแบบเปล่าๆเลย
กั้งมาเป็นตัวเลย เป็นไง
อืมเธอ
กั้งคือกั้งจริงนะ
มันก็แปลกใหม่ดีดู
<laughs> กั้งมาเป็นตัวเลยข้างในอ่ะ
ใช่
อันนี้คือยังไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยนะสดๆเรียวๆเลยดูนะกั้งมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะฮะ ฮ่อยจ๊อกั้งครั้งแรกในชีวิตฮะ โอ้โห
ต้องใช้มือช่วยประคอง
ใช่ นะฮะ ใส่กั้งมาคือกั้งจริงๆอ่ะกั้งเป็นตัวๆชิ้นๆแบบนี้เลยเห็นไหม
ขนาดหั่นชิ้นแล้วยังเป็นกั้งตัวใหญ่อยู่เลยอะเธอ
สะใจอะแบบเนี้ย
อือหื
<laughs> อิ่มยังวันเนี้ย
อ
<laughs> นี่ฮะให้ดูฮะอันนี้จะเป็นฮ่อยจ๊อโคตรปูนะครับ ดู กันเชียงมาแบบทะลักเน้นๆแบบนี้เลยทุกคนเราจะบอกว่าน้ำจิ้มบ๊วยที่นี่คือทีเด็ดนะฮะนี่ราดไปฉ่ำๆแบบนี้กับเนื้อปูก้อนเด้งๆดึงๆนะฮะไปเธอลุยโอ้โหดูลูกหนึ่งคือใหญ่มาก <laughs>
ฮ่อยจ๊อปูมันต้องแบบนี้นะเธอเนาะไป
ทะลักจริงอ่ะ ร้อน เพิ่งทอดเลย ดูนะไม่มีความร้อนเลย <laughs> ลูกหนึ่งคือใหญ่มากให้ดูใกล้ๆนะฮะลูกหนึ่งเกือบเท่ากำปั้นนะเด้อกำปั้นน้องไปปั้นนี่คือได้เลยนะ
แล้วน้ำจิ้มบ๊วยเขาอร่อยอ่ะเธอเขาจะไม่ได้หวานแหลมฉุนขึ้นจมูกนะ
ก้อนคือใหญ่มากกัดไหวปะเนี่ย
อืมเธอดูนี่นี่เนื้อปูเขามาทะลักแบบนี้เลย
ดูฮะสะใจโอ
โอ้โห้
ย
หล่นไปแล้ว
เหมือนกิน ไปฮะฮ่อยจ๊อ ไส้ทะลักมันต้องแบบนี้ทะลักจริง
ใช่ดูดิข้างในก็คือยังมีเนื้อปูก้อนอยู่เลยอ่ะ
กัดไปยังไงก็เจอเนาะ
ใช่แล้วเนื้อปูคือหวานฉ่ำเลย
จะบอกว่าใครเคยกินเจ้านี้น้ำจิ้มคือทีเด็ดนะบอกเลย
ใช่
เด็ดดวงมากเขาจะไปเป็นน้ำจิ้มบ๊วยแบบแท้ๆเลยนะ
ใช่แล้วเราดูปูลงไปอยู่ในน้ำจิ้มหมดแล้ว
<laughs> นี่ยืนกินกันอยู่ข้างถนนแบบนี้เลยนะทุกคน feel โคตรดีอ่ะ
<laughs> ซื้อแล้วก็กินเลย
<laughs> ใช่ไปหาผมขอลองบ้างนะ ความหยดย้อยเนื้อปูนี่คือแบบ <laughs> อลังการมาก อันนี้จะห่อไม่หมดนะ
<laughs>
ถ้าแบะมาคือมันเหมือนระเบิดอ่ะเหมือนระเบิดออกมา คือกลับเข้าไปรูปเดิมไม่ได้แล้ว <laughs> จริงๆ
เป็นไงปูหวานเลยอ่ะ
แล้วน้ำจิ้มอร่อยมากบรรยากาศตอนนี้กำลังคึกคักเลยฮะที่ร้านนี่ใครที่เป็นอิสลามนะครับที่นี่เขาจะเป็นฮ่อยจ๊อไก่ขายด้วยนะทุกคนก็จะเป็นไส้ปูไส้กั้งอะไรแบบจุกๆเหมือนเดิมเนาะ นี่อันนี้จะเป็นแบบแพ็คสำเร็จรูปเนาะเธอเนาะ
ใช่ถ้าใครอยากกลับไปทอดกินเองที่บ้านนะเขาก็มีแบบแพ็คด้วยนะหรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดอะเขามีจัดส่งทั่วประเทศเลยเนาะส่งห้องเย็นวันเดียวก็ถึงแล้วเธอ
ใช่เอาไปเก็บไว้กินทอดกินอ่ะเก็บได้เป็นเดือนใช่ไหมพี่เขาบอกอันนี้คือซื้อไปกินหรือซื้อไปขายเธอ
ใช่ ซื้อไปแจก
อันนี้เหมือนคนรับหิ้วเลยนะ
แม่ชอบกินเนี่ยซื้อไปฝากแม่บ้าง
นี่ใครอยากตามมานะครับร้านเขาได้ชื่อฮ่อยจ๊อปูเย็นตาโฟกั้งแม่เจริญนะครับเบอร์โทรตามนี้นะฮะทุกคนหาง่ายๆเขาจะเป็นป้ายสีแดงๆอยู่ติดถนนหนองมนแบบนี้เลยนะฮะนะ
ใช่คือจริงๆที่ร้านเขาไม่ได้เด็ดแต่ฮ่อยจ๊อนะห่อหมกเย็นตาโฟอะไรก็คือเด็ดเหมือนกันเนาะครั้งที่เรามากินห่อหมกก็ติดใจมาก
อร่อยมากห่อละ 100
ใช่ถ้าใครอยากตามมาร้านเขาเปิดตั้งแต่8 โมงถึง6 โมงนะใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะอันนี้พอไหมเนี่ยเธอพอไหมเอาอีกไหม
<laughs> ไม่มือเธอจะหิ้วพอไหมเนี่ยตอนนี้ <laughs>